สิ่งสำคัญของของความรู้สึกโดยรวมของพนักงานที่มีอยู่กับที่ทำงานแล้ว แปด ชั่วโมงเนี่ยมันก็คือยังอยู่ที่บ้านอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือส่วนที่บ้านมีส่วนผลักดัน ในเรื่องของความคิดความรู้สึกทั้งหมด แต่ถ้าเกิดวันนี้ความสุขที่บ้านอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะแต่มีอะไรที่ทางองค์กรเนี่ยสามารถสนับสนุนหรือช่วยเหลือเขาได้เนี่ยเราก็พยายามจะทำ
พอเรา Happy Workplace จบเนี่ยเป็นในส่วนของพนักงานตัวพนักงานเอง มีความสุขคิดบวก แก้ปัญหาในเรื่องของต่างๆ มากขึ้น ก็มีความสุขในระดับหนึ่งของตัวเองแล้ว เราก็เลยมองว่า กิจกรรมหรือว่าโครงการ Happy Family เนี่ยมันสามารถต่อยอดไปถึงครอบครัวของพนักงานได้
ทำตลาดออนไลน์สำหรับพนักงานของเราจะมีตั้งกลุ่ม Happy Workplace ซึ่งตรงนั้นเนี่ยพนักงานจะสามารถที่จะโพสต์ในเรื่องของการขายของออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่นใครจะสั่งมีของตัวนี้มาขายนะเราก็จะโพสต์ไปใครต้องการเท่าไหร่ก็จะมีพนักงานที่ที่อยู่ในกลุ่มของเราอย่างเงี้ยค่ะก็จะแจ้งมาว่าใครต้องการอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
เราเอาเสื้อผ้าแนววัยรุ่นหรือว่าเสื้อผ้าผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะเอามาขายได้แล้วก็มีเสื้อผ้ามือสองด้วยปกติพนักงานก็จะมีแบบหลายแผนกก็คือทุกแผนกก็จะมีขายแบบขายพวกแซนด์วิชขายแบบ หลายอย่างอะค่ะ
กิจกรรมบางอย่างเช่นวันแม่อย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆน้อยๆมันเป็นความรู้สึกทางใจอะค่ะอย่างอีซูซุการก็ส่งเสริมความรู้สึกของความรักระหว่างครอบครัวพอเราทำความรู้สึกเรื่องของจัดการกิจกรรมวันแม่เขาเห็นว่าองค์กรใส่ใจในทุกรายละเอียด ในความรู้สึกของเขาแม้กระทั่งครอบครัวของเขาเองเนี่ยเขาจะรักแล้วขอบคุณองค์กร แต่ละกิจกรรมอะค่ะสร้างมาจากทางหัวหน้าทีมซึ่งหัวหน้าทีมก็จะมีลูกทีมในแต่ละกิจในแต่ละหัวหัวหน้าในแต่ละส่วนงานนะคะซึ่งเราตอนที่เราทำกิจกรรมอยู่เก้าอย่างด้วยกันเนี่ยมันจะมีหัวหน้าโปรเจกต์
ก็เบื้องต้นมันก็จะมีอุปสรรคอะครับ อุปสรรคหมายความว่าคนเราโดยโดยพฤติกรรมคนไม่สามารถเปลี่ยนได้ในวันเดียวอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องมีการ เอาหัวหน้าทีมมาคุยกันก่อนว่าปัญหา ของเรามันมีแบบนี้ สิ่งที่เราจะก้าวข้ามปัญหานี้ได้เราก็ต้องคิดบวกก่อน
เริ่มจากกลุ่มเราผลักดันจากตัวเรากลุ่มเราแล้วก็คนที่เห็นด้วยแล้วเราก็ค่อยส่งต่อถ้าเมื่อไหร่เราเอาความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าแย่แย่แล้วมาพูดใส่เป็นแย่เนี่ยมันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เราก็ลองเอ่อปรับเปลี่ยนมุมมองมองอีกมุมหนึ่ง
ทุกคนเนี่ยที่อยู่ในบริษัทเนี้ยค่ะบางคนบางแผนกเราไม่ได้รู้จักกัน แต่พอได้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราได้เพิ่มได้เพื่อนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เอ่อเหมือนประมาณว่าได้รู้จักกับคนอื่นที่เราไม่รู้อะค่ะ
ตัวเราในฐานะผู้นำเนี่ยเราต้องลงจริงๆเราต้องลงจริงๆว่าเราต้องลงไปเล่นในทุกบทบาทตรงนั้นนะคะในการหนึ่งอย่างแรกคือโน้มน้าวให้ทุกคนที่อยู่ under เราเนี่ยเขาซื้อไอเดียเราอะนะคะซื้อไอเดียเราว่าการที่มีความสุขการที่ทำให้ Happy Workplace มันเกิดขึ้นได้ในองค์กรเนี่ยมันจะส่งผลดีๆต่อพนักงานของภายใต้ที่คุณดูแลอยู่นะ
ถ้าเกิดเรามองว่ามันมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันเหนื่อยมันนู่นนี่ครับสุดท้ายเอาจริงๆถ้าถ้าดูรายละเอียดจริงๆถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเราเหนื่อยกว่าเดิมครับ
สิ่งที่วัดผลได้จริงๆก็คือหนึ่งในเรื่องของรายได้ของกำไรขององค์กรที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องสองคือพนักงานที่เราการการออกของพนักงานนะคะลดน้อยลง
ผู้บริหารสอนเสมอของเรามีลูกค้าภายนอกและลูกค้าภายใน เอช อาร์ คือลูกค้าภายใน ในเมื่อลูกค้าภายนอกเราไปดูแลได้ เราไปเลี้ยงลูกค้าได้ แล้วทำไมลูกค้าภายในเราถึงจะไม่ดูแล จะไม่ใส่ใจเขาให้เขารู้สึกดี ให้เขาภูมิใจที่ได้อยู่กับ อีซูซุกาญจนบุรีของเรา
คนที่สำคัญที่สุดในการผลักดันตรงนี้ให้เกิดขึ้นและยั่งยืนคือเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารนั่นแหละค่ะ เราต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำว่าในสิ่งตรงนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำให้แล้วก็มอบให้กับพนักงานของเราเพราะฉะนั้นเราจะไม่ถอย แอมยังเคยคิดเลยค่ะว่าสิ้นปีหากเป็นไปได้อยากให้พ่อแม่เขามาเห็นที่ทำงานที่เขาทำงานอยู่ว่าที่ทำงานที่ลูกเขาเนี่ยมาทำงานที่เนี่ยมา ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรเขามีความสุขกายสบายใจดีไหม